ควรเปลี่ยนรองเท้าจาก VI ทำไมรองเท้า VI มันเป็นสีทองเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันเห็นมานานแล้วนะไอ้
ถูกแล้ว
เอ้ย
ใช่
ขอดูหน่อย
มันก็ดูแข็งนะ
พาน้องไปเปลี่ยนอ๋อ VI เป็น
มันหนักมันแข็ง
ฉันนี้ครั้งแรก
สไตล์แก๊ปเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันหนักไปหน่อยไง
ใช
ว่าส่ไตล์แก๊ปเลยนะยิงก้านแข็งเนี่ยแต่ว่ามันหนักไปหน่อย
หนัก
ก็หนักนะ
ผมว่า
4U ใช่ไหม4หรือ3
มันสถานว่ะตี
ใช่ใช่ใช่มันแข็ง
มันสถานนะก้านมันไม่ได้นิ่มนะพี่
ก้านแข็งตัวนี้
โอ้
สเปคก้านแข็งเลยแหละ
แล้วพวกระดับโลกตีได้ไงวะ
คือเวลามันใช้กำลังเยอะอ่ะมันจะนุ่ม แต่ว่ามันทรมานแขนกับคนที่กำลังไม่ถึงอ่ะ
เออ เออเออผมว่ามีความแบบนั้นอ่ะ
ลำบากมากขนาดนั้น
หนักขึ้นไป
แล้วเบี้ยวหัว
เหมือนในเลซีเจียมันตีอะไรก็เถลิงมัตลิกอะไรของมันนั่นน่ะตีแล้วก้านงอขนาดนั้นอ่ะ
อ่า
กำลังมันถึงไงมันตีได้
ถูกมันสะบัดแรง
ใช่แต่ว่า
ไอเรา
อย่างเราสะบัดไม่ไปเลยอ่ะ
งอ เรางอที่ไหนอ่ะ
ก้านนี่อย่างนี้ <laughs> ไม่มีแบบ ไม่มีเลยไม่รับไม่สามารถรับได้เลยอ่ะ
ไม่คือผมข้องใจไงทำไมมันไม่ใช้
ไม่แต่ไอ้พวกเนี้ยที่มันนั่นมันให้
คนละสเปคกัน
ตามกระแส
คนละสเปคด้วยผมว่าสเปค player กับสเปคพวกเนี้ยผมว่าไม่เหมือนกัน
ตัว นิดหนึ่งนะ แต่ว่าตัวโปรแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีสเปคอาจจะดีกว่านิดหน่อยหรือไม่ก็แค่ทำสีให้เหมือนตัวนี้ และโปรโมทขาย
แต่ผมว่ามันคงไม่ตีสเปคขนาดนี้นะไม่ตีสเปคนี้นะผมว่านะ
ตัวนี้มันใช้ที่ข้างเท่าไหร่นะ
ก็ตียากนะสเปคนี้นะ
เหมือนเอ็กซ์เซนอ่ะมันตีมันได้อ่ะ แต่
โอ้ยนี่ดีกว่าเยอะ ไอ้นี่
โอ้ตรงนี้พี่เล่นเล่นมันไปพี่รู้สึกว่าตีไม่ได้นะ
นี่ ดีกว่าเยอะ
มันก็ตีได้ถ้ากำลังถึงนะอันนี้มันยังเบากว่านะ อันนี้มันยัง balance ก้านแข็ง
balance ไอ้เนี่ยคือมันหนักหัวหน่อยมันยังพอได้อยู่
balance ก้านแข็งอันนั้นก้านแข็งหัวหนัก
นี่การแข่งหัวหนักกลายเป็นการแข่งหัวหนักที่ผม
ก้านแข็ง balance
ตีไม่ได้
ก้านแข็ง balance กับก้านแข็งหัวหนัก <laughs> ที่ นั่นตัวเดียวร้อยแซ่บๆนี่แหละแต่ว่า ก็เหนื่อย
พี่ออเดอร์ลีนิงมา6
ตัวไหน
ตัว90
โอ้ พี่มีของพี่อยู่แล้ว
ตัวใหม่นะ
พี่มีตัวเก่า
หรือตัวใหม่นะ
ใช่ใช่แต่สเปคพอกัน
เอาสเปคเดียวกันเหรอ
สเปคเดียวกันต่างกันที่ตูดนี่ไอ้ตัวนี้เป็นตูดแดงของพี่มันตูดยังแบบ เขาเรียกอะไรตูดแบบลายๆของมันอ่ะลีนิงอ่ะลีนิงมันจะมีตูดรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใช่ไหม
ตุดลาย
Kevlar คล้ายๆ Kevlar ของพี่เป็นรุ่นนั้นหมดเลย
เทปล่า แล้วก็ ตัวสัญลักษณ์เป็นสีแดง
ประมาณนั้น
แต่เดี๋ยวนี้พ่นแดงหมด
กับทอง ใช่พอก้นแดงมันต้อง
พ่นแดงสัญลักษณ์ขาว
ใช่
ผมว่าเมื่อก่อนสวยกว่า
คือ ใช่เพราะว่า
แต่เคปล่า
พี่สบายใจกับตัว N90 พี่แล้วพี่จบเลยเก็บทั้งนั้นเลยไม่เอามาเล่นเก็บ
หายากนะ N90 อ่ะ
ใช่ N55 N50
ได้
N55 N50 แล้วก็ N902 อยู่สองไม้ ก็เก็บเองเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
แต่มันเป็นไม้ที่น่าเก็บจริงๆนะ N90
ใช่ใช่ด้วยมันสวยดีไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลย
เฮ้ย ดี
ด้วยความสวยอย่างเดียวเลยที่เก็บอ่ะอื่นอยู่ในนั้นแหละ
อันนี้ตีไม่ไหวแล้วพี่ลองบอก
เออพี่ว่า
ไม่ไหว
ตอนนี้เริ่มรู้สึกดีไม่
ไม่ไหว
ลองพยายามพี่ยังรู้สึกว่า ไอ้แอคร้อยอ่ะมันตีสบายกว่า
ตีดิน
ไอ้ซีลิงพี่ยังรู้สึกตีง่ายกว่านะ
ผมก็ตีด้วยกันเลยนะ
เฮ้ย มันพี่ง่ายเลยวะมันตีสบายจริง
ไอ้ถ้าเติ้ลว่าไอ้ N90
อืม
5U
หัวแข็งมากเลย
5U 5U หัวหนักถามว่าถึงเวลาแล้ว
รู้ตีได้ไม่ได้
ใช่รู้สึกหิวอีกต้องลงเพราะว่า
อาทิตย์หน้าเขาว่า
กี่พันไม่รู้ เพราะว่าคือถ้าที่ดูน่าจะ 6,500 น่ามา 6,500 เท่าที่ดูอยู่65
ได้ แก๊ป
พี่นิดก็สนใจสักไหม
มัน 6,500นี่ใช่ไหม
อะไรอ่ะพี่
ดี
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ครับ
สวัสดีพี่ ไม่เจอนานเลย ใช่
ไอตัว N90 65ไหมหรือว่าไง
ไม่ไหวพี่เริ่มว่าแข็งอ่ะ 90นะ
N90 มันแข็งหัวหนักอยู่แล้วสเปคมัน
แข็งไปหรือเปล่า
แต่มันคือสเปคนั้นอยู่แล้วด้านแข็งหัวหนักไม่ได้มี
ที่ว่านั้นน่าจะเป็นลีดหนิงตอนที่แบบยังไม่อัปเกรดอ่ะ
ยุคเก่ายุคเก่าปีนี้ยุคเก่า
ตอนนี้ไม้มันก็แข่งกันแบบทำรุ่นแล้วอ่ะพี่ ปีนี้โยเน็กเหรอ น่าจะแค่พีแค่2รุ่นอ่ะ น่าจะ99 99 Pro กับ 99 Pro Gen 2 กับ 100Z ของรุ่นเก่า
พี่มั่นใจว่า99 Pro ก็เหมือนเดิม คือส่วนหนึ่งไม้99 Pro เสียอย่างเดียวเสียตรงที่มันไม่มีพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบเจาะจงเหมือน100 Z ที่เป็นวิกเตอร์
คือไม่มีตัวนั้น
ใช่คือก่อนหน้านี้มันจะดังตอนที่โมโมตะไอ้ทำสีขาวว่า พอโมตะปุ๊บไปจบเลยตอนนี้ไม่มีใครและที่สำคัญทั้งแข็งทั้งหนักตามที่อ่านแล้ว
ที่ชอบนะ เขาสัมภาษณ์วิกเตอร์เรื่องคอลเลคชันใหม่เขาทำกับโยเน็กกันเขาบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนได้ใส่เขาบอกเขาอยากให้ทุกคนได้ใส่
อยากให้ทุกคนได้ใช้ไม้ดีกว่ามึงผลิตไม้ก่อน
ใช่เขาบอกว่า เขาไงนะเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยกับคอลเลคชันเนี้ยเพราะว่าเหมือนไม้ใหม่เขาอะน่าจะดีกว่าเดิมเขาบอกอย่างนั้น
สำหรับเขาหรือเปล่า
ประมาณนั้นพี่
สำหรับเขาหรือเปล่า
ก็
แต่เป็นสีขาว
รออย่างเดียวว่า
สีขาวขาวเขียวแล้วก็แซมน้ำเงินนิดนึงนะ
รอให้ซุปเปอร์สปอร์ตเอาเข้าเลยนะ
กันยาเขาบอกว่าเริ่มขายกันยา
จองไว้แล้ว
จองไว้แล้วเหรอจริงเหรอ
จองไว้ล่วงหน้าพี่ท่านไปเช็คมาแล้ว
จริงเหรอ
ท่านไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีลูกเวลาแล้วเขาสามไม้มีลูกค้าจากสงขลาเนี่ยเอาไปแล้วหนึ่งคน
ไปร้อยแต่วิกเตอร์ก็จองไว้แล้ว
8,000เลยเหรอ
ใช่ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้น่าจะประมาณสัก75
โอ้นี่คือตัด
ไม่คือราคาที่ห้างอ่ะน่า75แต่ว่าพี่ส่วนลด
ราคานอก68
ถ้าพี่ก็ใช้ส่วนลดอีกไงจากบัตรเครดิตไงก็จะเหลือสักประมาณ
อ่า อ่าอ่า
แต่เห็นเขาว่ากันนะว่าราคาเข้าไทยน่าจะ68พี่
6,000 อืม อืม
น่าจะประมาณ68
คือถ้า68มันถูกกว่า100 Z ตัวนี้ไง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง
100 Z ตัวนี้มัน 7,040
เจ็ด
ครับ
นะ
กว่านะ
กระแสอีกทีนึง
ถ้าบอกว่า68นี่โอเคเลย
ตอนนี้ปล่อยมือสอง JT ตัวสีเนี้ยสีเก่าอะราคา 9,900 นะพี่มือสองอะ
ใช่
มือสอง 9,900 นะพี่
เรื่องมือหนึ่ง
ที่นู่นมัน36,000อ่ะ
มือหนึ่งขาย 15,000
36,000คูณเป็นเงินไทยก็9 กว่าแล้ว
มือหนึ่งขาย 15,000 นะพี่
ซึ่งบอกโอ้โห อ้าวกูไม่เล่นแล้วกูเก็บอย่างเดียว
ตอนนี้ถ้าเกิดใครไปเห็นว่าแซดแขวนอยู่ตามราวที่ญี่ปุ่นนะ
มันขายของสะสมเลย
ก็ให้ดูราคาได้เลยว่า30,000 เยนตอนนี้ ประมาณ30,000 เยนครับ
เอาตรงนี้ไปลองตีก่อนนะ
ญี่ปุ่น30,000 เยน
สามดู นรกนรกชัดๆเฮ้ยแต่พี่ว่าดีกว่า
ฟิลเดียวคิริน
ดีกว่า Z Force 2
นี่ฟิลเดียวคิรินเลยเนาะฟิลเดียวกันเลย
อ่า
พี่รอดูไอ้ล่าสุดเลยดีกว่า น่าสนใจมาก
หรือเปล่า
รีวิวแบบ
โอ
รีวิว้มาโคตรดีเลย
แสดงว่าเฉยๆกับไม้ดิ
ไม่พี่ตอนนี้พี่อยากได้อย่างเดียวที่ดิน คือไม่ได้อยากได้อะไรมากนะแค่อยากเอามาลองแบบจริงๆจังๆ
ที่เรียนเกมสองมากลางปี
ใช่รู้เพราะมันเจนสองมาตอนเนี้ยที่ลินอ่ะในเว็บปล่อยประมาณ4,200
ผมเห็นวันนี้มี42
ใช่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 
อยู่วัน
นั่นแหละกำลังลงเอาลองมา
แต่ว่าโอ้สภาพเทียบเหมือนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
ผมมา42ลองไปหาคนที่ ไอชินภัทรไอชินพีอะไรสักอย่าง เออมันขายอยู่4,200
วันนี้ดู 4,200 มีเหมือนกันตรงนี้แตกนิด
ไปตรงนั้นสี
แล้วก็มีแผลใหญ่อยู่
ไม่ที่พี่ดูไม่มีนะมันจะมีแต่แล้วแต่อันไอ้ที่ไม่ถึงหรอกถ้ามีแผลมันยางอยู่แล้ว
เดี๋ยวกลางปี100 Z ไอ้ไม่ใช่คิรินเจนสองมา
ใช่เพราะตอนนี้คิรินเจน2จะออกเริ่มจะปล่อยตอนนี้แล้วและราคาหลีเริ่มลงพูดเลยสังเกตดูตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ เจนสองก็ตอนนี้ที่เป็นไม้ demo ออกมาก็รีวิวว่ามาอีกขั้นแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวคือพี่
มาอีกขั้นแล้วมาอีกขั้นแล้ว
เจนสองเจนสอง
เอาแข่งกัน
เสียดายจังเลย
ก็เดี๋ยวพี่จับ
ประชุมเหรอ
เอาเลยก็ได้ ไปเลยก็ได้ก็เดี๋ยวพี่พูด
ช่วงนี้ขึ้นก่อนนะคะ
พี่ไอ้
พี่ยังว่าอุตส่าห์บอกว่าเสร็จแล้วถ้าเปิด15ถึงจะอุตส่าห์งานไม่เกี่ยว15นี่เกี่ยวเลย อยากเล่นไงไม่รู้ คนนะ
อืม
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหายไปเลย
สวัสดีครับ
แล้วนี่คือกลับมา
กลับมา
ยังเอ้ยไม่ใช่หายไป
ยัง มียาวๆพี่มียาวๆก่อน
เนี่ยตอนนี้มันไม้ feel นี้ใช่ไหม
รู้จักอันนี้รู้จักอันนี้เลย
ตีกันตีไหม
ระหว่างรอ90นิ้ว
อ๋อ พี่ก็จะลองเหมือนกันครับเลยครับ
มาว่ะ ไอ้ แต่
ไม้กับพี่เติ้ลพี่ไอซ์กับพี่นิด
ด้านหลังหักแน่แก
ครับเลยครับเลยครับ
<laughs>
เออดีครับ
ไหนอ่ะ น้องไอ้ตีแบด ไหนอ่ะ ตีแบดอ่ะ
ฮะ
บอกตีแบดเจอกันที่วันศุกร์ เจอกัน เจอกันเลย ไม่เป็นไร ถอดเอฟซีได้